นอนบ่หลับให้กลับมาเด้อพี่น้องสิท่าอยู่พี่ มองนี้ มองนี้มองนี้มองนี้ มองนี้มองนี้มองนี้ปักหมุดให้ดีสิบ่หนีไปไส คันอยู่กับเมียมันบ่เคลียหัวใจบ่มีแรงสลายให้หัวใจพองโต โน บ่สนโนบ่แค่โนบ่ว่าท่านน้องคิดสิทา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  สิทาสิทาสิทาอย่าสิมาหาว่าน้องสิเอาพวกเขา แค่ชิมก็พอน้องบ่คิดสิเมาเห็นว่าอ้ายเหงาก็เลยเข้าใจตัว บ่ได้คิดสิมัวอยู่หลังครัวไผเด้ บ่ให้สาวเฮือนเซ พังเพบ่เคยคิด น้องก็แค่สะกิด ให้หัวใจมันแล่น แฟนบ่หาแฟนบ่มีให้อายแทนลอยมาหาแขนแขน แขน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 หลบเมียจังสิแม่นน้องบ่บอกผู้ใด ลอยมาดูดูน้องท่าอยู่บ่หนีไกลอ้ายคิดฮอดยามใดให้ลอยมาลอย มา